สวัสดีค่ะ SNAP นะคะ จุฑารัตน์ เพาะบุญ อายุ 33 ปีแล้วค่ะ มาจากซีซั่น 16 ค่ะ ตอนนี้โสดมากี่ปีใช่ไหมคะ ก็ถ้านับแล้วก็น่าจะ 4 ปีละ เข้าปีที่ 5 แล้วมั้งคะ ตอนที่มาออก Take Me Out นะคะ ตอนซีซั่น 16 ก็ได้คู่เทคค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยต่อ แต่ว่าน้องเขาก็น่ารักดี สเปคที่ชอบคือถ้าเห็นเลยชอบอย่างเงี้ยก็ต้องสายตีสายเกาอยู่แล้วตั้งแต่แรก ถ้าจะบอกก็คือไม่ได้แบบนั้นเลย อย่างคู่เทคเงี้ยก็ไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยคือคนละสไตล์ไปเลย แต่ว่าถ้าคุยแล้ว ไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยก็โอเค ปกติจีบผู้ชายก่อนไหมอายุมาตั้งขนาดนี้แล้วก็ต้องมีจีบก่อนบ้าง เราจะจีบยังไงกับผู้ชายที่เราชอบใช่ไหม เราก็พูดตามตรงว่าเราชอบเขา ชอบอะเป็นแฟนกันไหมไม่โหดปะคือโหดอะคงไม่มีใครเอาแล้วอะ ความคาดหวังกับการมา Reality Trip นี้ บอกเลยว่า ตอนแรกคาดหวัง ตอนนี้ อาจจะต่ำลงนิดนึง เพราะว่าเราเป็น เหมือนแม่แล้วอะ <laughs> คือแบบว่าอายุเยอะที่สุดในทริปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครชอบเราแล้วเข้าหาเราสนใจเราเราชอบ ใช่ เราพร้อมจะจับมืออีกคนกลับบ้านไปด้วย